Like run 'em, run 'em. Run 'em like run 'em, run 'em. Run 'em like run 'em, run.
เอาละครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวเกมเมอร์ทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ Five Nights at Freddy's 2 นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่รู้ผมเป็นใครนะครับ ขอแนะนำตัวก่อนนะครับ ผมชื่อซีครับ FC คุณบวงครับ <laughs> ทำไมต้องไปก๊อปเข้ามาด้วยวะไม่เข้าใจ โอเค เริ่มเกมกันเลยดีกว่าครับ กับเกมนี้นะครับ Five Nights at Freddy's 2 นะฮะหลังจากที่จบภาคหนึ่งไม่จบดิ เล่นภาคหนึ่งจบไป ไม่จบ เจอของหนักไป มา ต่อภาค2กันดีกว่า โอเค โอ้ กดตัดเสียงได้ด้วยเว้ย เอาเรากล้องเราบังข้างล่าง ช่างมันเถอะ เราคงวางตรงไหนไม่ได้แล้ว อุ้ยจะตกใจ อันนี้คืออะไร อันนี้ใส่หน้ากากเหรอ หน้ากาก Control ใช้ flashlight โอเค นี้ อะไรวะ ทำไมเราต้องไป กด music box ด้วยอ่ะ ลงแป๊บ แล้วพวกนั้นอยู่ไหนกันนะ อ๋อ อยู่นี่ โอเค เป็ด หมี กระต่ายอยู่ครบ ไม่น่ามีอะไร คืนแรกก็คงน่าจะเหมือนภาคที่แล้วนะฮะ ที่ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นในคืนแรก น่าจะต้องรอคืนที่2 คืนที่2น่าจะมีอะไรให้เล่นมากกว่านี้นะครับ ก็คืนแรกก็ นั่ง มองหน้ากัน ไม่ทำอะไรอ่ะ ใส่หน้ากากเล่น แต่ภาคนี้น่าจะมาได้3ทางเลยนะ ถ้าดูไม่นี่เนี่ย ก็ยังอยู่ ไม่ไปไหน ครบ คงไม่มีอะไรอ่ะ รอคืนที่2ไม่มีอะไรทำ ใส่หน้ากากเล่น เฮ้ยชึบ อยู่ครบครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ อ่ะใส่หน่อย เฮ้ย ทำไมมันลดไววะ เฮ้ยเสียงอะไรเดินเฮ้ย โอ้ตกใจตัวเอง เมาส์เลื่อนไปโดนปุ่มใส่หน้ากาก เมื่อกี้ได้ยินเสียงคนเดินครับ เป็ดไปแล้วฮะ ทางไหนวะ โอ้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  ไม่รู้เหมือนกันว่ากดทำไมแต่ก็ต้องกดอุ้ย ไม่ได้แดกหรอก <laughs> ใส่หน้ากากเลยครับ ไปยังวะ โอเคไปแล้ว โอเค เติมนี้หน่อยแล้วกัน อึบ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 ไม่รู้ทำไมว่าเติมทำไมเหมือนกันก็ไม่รู้แต่ก็อยากกด เฮ้อเฮ้อ ชิบหายแล้ว เสียงแม่งมาจากเนี่ย ท่อแอร์ ซ้ายหรือขวาไม่รู้ด้วย ชิบหายแล้วครับ เฮ้ย ตกใจตัวเองทำไมวะ โอ้ ตกใจตัวเองอะโอ้ยตกใจหมี เฮ้ยลมจะหมดลมจะหมดลมจะหมด ไม่รู้เหมือนกันว่าเติมทำไมแต่ก็กดเติมไว้ก่อนอะ โอเค เอาชิบหาย โอ้โห ไอหมี ออกไปเดี๋ยวนี้ ยังอยู่อีก ออกไป ออกไปยังอีกยังดื้อไปยังวะ ยังอยู่ ไม่คิดจะไปไหนแล้วใช่ไหมหมี โอเค ไปยัง ยังอยู่อีก ยังไม่ไปอีกเหรอ เฮ้ยอะไรวะ ไอ้นี่ก็จะหมดโอ้โอ้เติมก่อนเติมก่อนเดี๋ยวเสยก่อนไปยังยัง มึงไปเถอะว่ายว่าย ไปเถอะ ยังอยู่ ไอ้นั่นก็จะหมด โอ้โหโอ้โห หมดหมดหมดเติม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  ใส่หน้ากากก่อน ยังอยู่ ยังไม่ไปด้วยพี่หมีครับพี่หมีไปเถอะครับ พี่ไปเถอะครับ ผมต้องทำยังไงแบบไหนพี่หมีถึงจะไปครับ ยังไม่ไป จะยืนอยู่ตรงนี้อีกนานไหม หรือมันยืนเฉยๆวะ ยืนเฉยแน่เลย ไม่น่าจะมีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับ game เท่าไหร่อ่ะคงมายืนเฉยๆจริงๆอ่ะ อาจจะมายืนให้เราผวาเลยอุ้ย มันมาแล้ว มันมาใกล้แล้ว ใส่หน้ากากไว้ก่อนครับเพื่อความปลอดภัยนะฮะ ไปยังวะ เคลียร์ไปแล้ว เคลียร์ไปแล้วไปแล้วจะ6 โมงเช้าแล้วไม่มีอะไรหรอกคืนนี้ คืนนี้มันคงได้คงมีแค่นี้ ใส่ไว้ก่อนให้จุ๊บให้จุ๊บ ให้จุ๊บให้จุ๊บให้จุ๊บแหม ให้จุ๊บแหมให้จุ๊บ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  สนุก สนุกครับสนุกมากๆใส่เล่นจุ๊บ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 เฮ้ย เฮ้ยเสียงใครเดินในช่องแอร์ ตกใจ ตกใจหมดเบย ตกใจหมดเบยครับ คืนที่2มา โอเคครับมาเริ่มคืนที่2นะฮะ
Hello? Hello? See, I told you your first night wouldn't be a problem. You're a natural.
หนวกหู โอเคคอยลงหูหน่อย ไหนดูสิ เฮ้ยทำไมรอบนี้หมดไววะ รถไวมากอ่ะ กดค้างไว้ กดไว้กดไว้ไว้ อยู่ครบอยู่ครบ ห้องอื่นก็คงจะไม่มีอะไรก็เติม เฮ้ยมึงหมดไวไปปะวะ หมดไวเกินไปนะครัชหมดไวเกินไปนะครัช ต้องกดเรื่อยๆเลยเนี่ย ระหว่างที่รอนะครับก็ ถอดเข้าถอดออก ยังไม่ขยับยังไม่ขยับโอเคเฮ้ย ชิบหาย เฮ้ยโอ้ตกใจของตัวเอง โอเคกระต่ายขยับครับ กระต่ายขยับ เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยตกใจของตัวเองแล้วอะไรวะ เมื่อกี้เสียงใครให้วะ โอ้โหอยู่ไหนวะไหนวะ ไหนวะ อยู่ไหนครับ พี่ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่ได้แดกไม่ได้แดกบอกเลยไม่ได้แดก ผ่านไปครับ ไม่ได้แดกครับบอกเลยครับ ไหนดูซิ โอเคเป็ดขยับแล้วครับเพลงก็จะดับ เติมเพลงก่อน โอเคเพลงเต็ม แม่กระต่ายช่างขนตางอนงามซะเหลือเกินอะนะ อันนี้เป็ดโอเคอยู่นี่อยู่นี่ ทำไมตรงนี้มีเสียงอะไรด้วยวะ ห้องนี้มีเสียงอะไรแปลกๆด้วยอ่ะหายไปแล้ว ไปยังวะ คือมันเปิดไฟไม่ได้ไง กด control เปิดไฟไม่ได้ What the fuck เพลงก็จะหมดเพลงก็จะหมด โอ้โห โอ้โห ผมนี่ใส่หน้ากากเลยครับ มันไปแล้วมันหายไปแล้วด้วย โอ้โหสวัสดีครับพี่หมี สวัสดีครับ แล้วมันเปิดไฟไม่ได้นี่ไง ไม่ไปไหนจริงๆใช่ไหมพี่ งั้นใส่หน้ากากรอ โอเคปะ มาเลยดีกว่า มันเปิดไฟไม่ได้เนี่ย เฮ้ยแล้วไอ้นั่นก็จะหมด ไอพี่หมีโอ้โหเราเปิดไฟไม่ได้ไอพี่หมีอยู่ไหนก็ไม่รู้ อุ้ยแล้วเสียงอะไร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 ใส่หน้ากากก่อน โอ้เป็ดโอ้โหโอ้โหมึงมาครบ ไปแล้วเป็ดยังอยู่ฝั่งนี้ไม่มีโอเคเป็ดไปดิ ไปดิ หมียังไม่ขยับเลยว่ะ เพลงก็จะหมด โอเค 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 โอ้โหหายหมดหายหมดเลยโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โห เปิดไฟไม่ติดด้วย กระต่ายมาครับ จะเอ๋นะ จะเอ๋นะกระต่ายนะ โอ้เติมก่อนเลยเติมก่อนเลยเดี๋ยวหมด เฮ้ยเสียงใครวะล้อเสียงใครวะล้อ ใครวะล้อ ใครวะล้อวะ อยู่ครบ เฮ้ยเฮ้ยดับเฮ้ยเฮ้ยดับเปิดไฟไม่ติดด้วย ชิบหาย โอเคเป็ด มันเปิดไม่ติดนี่ มึงผัดกันมาเหรอเดี๋ยวหู ใครฮัลโหล ใครฮัลโหล โอ้ยนั่นก็จะหมด เอาเท่านี้ก่อน โอเคยังอยู่ยังอยู่ เฮ้ยชิบโอเคยังอยู่โอ้โหกระต่ายมา อ๋อ ไปสักทีเถอะ หมีก็ยังอยู่เหรอโอเคผ่าน ต่อไปครับคืนที่3อะไรวะ อะไรวะ อุ้ยเป็ด โอ้ อะไรวะเนี่ย มองหน้าผมไหม ผมทำอะไรให้พีนี้ ยังมองหน้าผม คืนที่3เมื่อกี้อะไรก็ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรแต่บอกได้เลยว่า กูกวนเมื่อกี้มากมากมาก
Hello, hello.
โอ้โห โอเคอุ้ยหมดไวมาก หมดไวมากมาก ไฟเปิดไม่ติดด้วย มาแล้ว มาแล้ว หายไปแล้วด้วย หมดไวมากโอ้โห ทำไงวะเนี่ย เฮ้ยจุ๊บใส่หน้ากาก โอเค โอเคเติมลมไปก่อนแล้วกัน โอ้โห เป็ดอยู่ หมีอยู่ กระต่ายอยู่โอเคอยู่ครบ อีกแล้วเหรอ โอเคครับ เอาไว้ต่อกันใหม่ คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย